รถไม่มีประกันฮะ ถูกชนครับเราเป็นฝ่ายถูกครับอยากซ่อมห้างฮะหรือว่าซ่อมศูนย์ได้หรือไม่ครับ เคสนี้ครับเป็นเคสที่เกิดขึ้นตอนเช้าครับว่ามีคนครับเข้ามาสอบถามครับว่ารถของเขาครับเกิดอุบัติเหตุครับแล้วซึ่งรถของเขาครับเป็นฝ่ายถูกครับ ชนกับรถคู่กรณีครับซึ่งเขาประสงค์ที่จะซ่อมศูนย์หรือซ่อมห้างครับก็เลยโทรถามผมครับเข้ามาว่าแบบนี้สามารถทำได้ไหมครับ โชคดีครับถ้าเกิดว่ารถครับไม่มีประกันแล้วเราครับเป็นฝ่ายถูกบอกเบื้องต้นก่อนแบบนี้ยังโชคดีไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วครับ เกิดว่าเราครับเป็นฝ่ายผิดครับยังไงครับเราจะต้องรับผิดชอบครับรถของคู่กรณีครับหรือว่า ในกรณีหนึ่งที่ว่าชนครับแล้วมีความผิดทั้งคู่ครับต่างคนต่างแยกย้ายครับรถของเราครับเวลาเราเกิดเหตุเราก็ต้องซ่อมเอง ทีนี้เข้าประเด็นที่ว่า เราครับประสงค์สามารถที่จะเข้าซ่อมศูนย์หรือซ่อมห้างได้หรือไม่ครับในส่วนนี้ครับ เราครับจะได้ครับเพียงซ่อมอู่ครับแต่ก็ยังสามารถครับที่จะซ่อมห้างได้ครับ ซ่อมห้างในที่นี้ครับ เราครับจะนำใบเคลมครับจากที่ทางบริษัทประกันครับสมมุติว่า คู่กรณีเราครับเป็นบริษัทกอไก่เราก็นำใบเคลมมานั้นครับไปติดต่อที่ศูนย์ หรือห้างครับที่เราครับประสงค์จะเข้าครับ เขาก็จะประเมินครับประเมินมาให้ แล้วทีนี้ครับส่วนต่างที่เราจะได้รับครับเราก็จะต้องครับชำระเพิ่มเอง2กรณีที่2ต่อมาก็คือว่าถ้าเกิดว่ารถนะครับ ที่เราครับรู้จักอู่ที่เราคุ้นเคยเรามั่นใจครับไม่ประสงค์ครับที่จะเข้าอู่ของ บริษัท A ที่เสนอมาครับสามารถทำได้เหมือนกันครับ แต่ส่วนนี้ครับจะต้องยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเราครับจะต้องสำรองจ่ายก่อนครับ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ในการที่เราครับขับขี่ครับเนื่องจากแบบนี้ครับโชคดีที่เราครับเป็นฝ่ายถูก เราควรจะทับติดประกันรถไว้ครับอย่างน้อยครับประกันประเภท3พิเศษก็ยังดีครับเพื่อ เกิดอุบัติเหตุจะได้รับความคุ้มครองครับสิ่งที่สำคัญต่อมาครับจากการประกันครับผมแนะนำครับก็คือในเรื่องของ กล้องวงจรปิดครับเพื่อเป็น หลักฐานสำคัญครับ ชี้แจงได้ชัดเจนว่าใครเป็นฝ่ายถูกเป็นฝ่ายผิดครับ ทีเนี้ยเคสที่เกิดขึ้นมาแบบลักษณะแบบนี้ครับสิ่งที่เราจะสามารถครับเรียกร้องได้ครับอีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถครับ โดยค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถนะครับเราครับจะ นำเอกสารของอู่หรือศูนย์ครับที่เราครับดำเนินการครับแล้วครับไปเรียกร้องกับบริษัทครับอย่างตัวอย่างที่ผมเอ่ยมาก็เป็นบริษัท A ครับก็ให้บริษัท A ครับเขาประเมินเป็น รายวันไปครับโดยนับตั้งแต่ครับวันที่เข้าซ่อมเท่านั้นครับจนเสร็จสิ้นครับช่วงระหว่างรออะไหล่ครับเขาจะไม่ได้นับให้ครับในส่วนนี้ครับก็เดี๋ยวผมจะชี้แจงในคลิปต่อๆไปครับเรื่องของค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับมีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับผมก็จะนำคำถามทุกท่านครับมาตอบให้หายข้องใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ